Know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across.
ยกมือ ยกมือไปที่เขาก่อนนะ เอียงซ้ายดึงซ้ายนิดเดียว คอยตึงขวาพี่เอกตึงขวา ดึงมือขวา ดึงมือขวา ดึงขวา ขวาค้าง ค้าง ขวาค้าง ค้างคอย ขวาค้างคอยนะ คอย คอยไม่ต้องทำอะไรคอย ขวาอีก เอียงขวานิดนึง ยกมือ ยกมือบินตรง มือซ้ายดึง มือซ้าย บินตรง บินตรง ตึงคู่ ตึงคู่ ค้างคอย คอยนะ คอย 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 โอเค ดึงซ้าย ช้าช้าๆค้างคอยซ้าย มือซ้าย คอย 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 เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ซ้ายนะ ซ้าย อ่า บินตรง ยกมือ บินตรง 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 บินตรงนะ บินตรง พี่เอกเตรียมขวานะครับ ขวา พี่เอกดึงขวา ค้างคอย ช้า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 ๆขวาค้างคอย ขวาอีก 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 ขวาอีกนะ ขวา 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 เตรียมซ้าย ซ้าย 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 ตึงคู่พี่เอกอยู่เฉยๆนิ่งๆ ซ้ายเพิ่ม ซ้ายเพิ่ม ซ้าย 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 ช้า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 ๆซ้าย ซ้าย ค้าง คอย ซ้าย ซ้าย ซ้ายครูแมนเตรียมนะ ซ้าย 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 ยกมือไปที่ครูแมนเลยครูแมนครูแมน
ทราบครับเอ่อซ้ายตรงไปก่อนนะครับ ตรงไปก่อน
ครู take off
ดีครับ ต่อไปเตรียมขวานะครับ เตรียมขวา ดึงขวาครับ ดึงขวานิดนึงดีครับ ตรงมาที่ landing ครับผม ดีครับ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ
ข้างเดียวได้ไหมพี่
ดึงซ้ายนิดนึง ดีครับ มา มาตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมา
พี่เอกยกมือนะสิบเมตรอ่ะ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนิ่งไว้นะครับ นิ่งไว้ดีครับ นิ่งไว้ นิ่งไว้ดีครับ ดีครับ มาเรื่อยๆนะครับ half brake ครับ half brake ค้างไว้นะครับ full brake ครับ ดีครับ นักบินปลอดภัยครับ
โอเค congratulations.